วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับรถ Mitsubishi Triton 4 Wheel กันนะครับ ลำนี้นะครับลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกน้ำหนักประมาณที่ 3 ตันนะครับเดี๋ยวเราทำรถเสร็จแล้วเราจะทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูด้วยนะครับแหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่นครับแหนบจะอยู่ประมาณทรงนี้ ดัดข้างหน้าเปิดช่วงเด้งให้นะครับ ดัดแหนบทางด้านหลัง ดัดโค้งลงเพื่อเปิดช่วงเด้งให้นะครับ สำหรับรถเบานะครับ จะได้ขับไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับแหนบห่างกันนะครับ ตอนนี้รถยังอยู่บนหอยอยู่นะครับ นี่ฮะ ให้ดูครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่เหล็กรัดแหนบเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แหนบบิด เสริมแหนบแล้วลูกค้าอยากทดสอบน้ำหนักนะครับ เราก็ทำการจัดให้ครับ สำหรับลำนี้นะครับ เป็นรถโฟวิน มิตซูบิชิไททันครับโฟวินนะฮะ เราเสริมแหนบแล้วเราจะลองใส่น้ำหนักกันที่ 3 ตันนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำหนักกันที่ 3 ตันนะครับนะฮะรถจะอยู่ประมาณทรงเสมอเสมอนะครับเราเสริมแหนบแล้วเราก็ลองทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับช่วงล่างนะครับนะฮะ ลูกยางก็เกือบแตะเพลานิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าระดับ 3 ตันนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายช่วงรถเบาให้ลูกค้าได้ดูนะครับนะฮะ ช่วงรถเบาเนี่ยเราเปิดช่วงเด้งเยอะนะครับ เมื่อเปิดช่วงเด้งเยอะแล้วเนี่ยนะครับ การรับน้ำหนักก็จะเหลือน้อยลง ดังนั้นระดับไม่เกิน 3 ตันเนี่ยลูกค้าใช้ limit ประมาณนี้ เราเสริมแหนบแล้วนะครับ เราก็ทดสอบน้ำหนักให้ลูกค้าได้ดูกันนิดนึงนะฮะระดับ 3 ตันนะครับนะฮะลูกยางก็เกือบแตะเพลานะ แต่ว่าลำนี้เราใช้ลูกยางบางนะครับ ลูกยางบาง เพราะว่าลูกค้าอยากได้วิ่ง feel เดิมในขณะที่รถเบานะครับ เราก็ใช้ลูกยางบางทั้งหน้าทั้งหลัง เพื่อให้เขาวิ่งนิ่มในขณะที่รถเบา แต่รถหนักนั้นก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3 ตันนะครับ ถึงลูกยางอาจจะแตะเพลานิดหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าลูกยางกันกระแทกเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกยางที่ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ มันจะเป็นลูกยางนิ่มๆ แต่อย่าให้นั่งเพลาโดยเด็ดขาด อย่างน้อยๆ เหลือนิดหน่อยมันไม่เป็นไรนะครับ มันกระแทกนิดหน่อยมันก็นิ่มได้นะครับ มันไม่ถึงขนาดแข็งเลย แต่อย่าให้นั่ง สมมุติว่าเราจะไปแบกน้ำหนักนะครับ แล้วเราแบก3ตันมันไปนั่งตั้งแต่1ตันแล้วเงี้ย อีก2ตันมันนั่งพอดีมันแช่อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือมันมีผลกับตัวเพลาที่จะคดได้ แต่ถ้ามันเพิ่งเริ่มจะแตะแตะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปวิ่งแล้ว3ตันเนี่ยมันเพิ่งเริ่มจะแตะหรือว่าเกือบแตะอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ยังมีโอกาสยืดหยุ่นได้นิดหน่อย นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าลูกยางเขาไม่ได้แข็งจนเหมือนเหล็กโขกเหล็กนะครับ ลูกยางก็จะเป็นลูกยางที่ไม่ได้แข็งจนเกินไปก็คือนิ่มครับเห็นไหมฮะ โอเค อ่ะโอ้ปาริชาตเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาได้นะครับ ลำนี้เราก็วางเพลาลอยครับนะฮะเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะครับ นี่ครับ สวยงามเลยฮะลำนี้ โอ้โหฟุ้งฟิ้งน่าดูเลยครับ